สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญาบอนสีนะคะ ในส่วน EP นี้แม่ค้าก็จะมาแบ่งในกระถาง 6 นิ้วเนาะ เป็นไม้มีชื่อนะคะ ไม้ด่างไม้ป้ายไม้โบราณ มีหลากหลายสายพันธุ์ มาให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนไปดูหน้าไม้แต่ละกระถางก็พามาดู อัปเดตในส่วนของไม้กระถาง 4 นิ้วกันบ้างนะคะ เราก็ยังคงมีปลูก มีผ่านะคะ ขยายพันธุ์ทำจำนวนแล้วก็มีลงให้นะคะ ลงเรื่อยๆเนาะแต่ว่ากระถาง 4 นิ้วเนี่ยอาจจะ ไม่เห็นแม่ค้าลงมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเรากำลังทำปริมาณทำจำนวนนะคะ บางสายพันธุ์เพื่อที่จะพัฒนาต่อเนาะแล้วก็ปรับนะคะในส่วนของการมาทำไม้กระถาง 6 นิ้ว เนื่องจากว่าหลายท่านนะคะ ไม้กระถาง 6 นิ้วนี่คือแข็งแรงโตเร็วแล้ว ก็คือไม้กระถาง 6 นิ้วเนี่ยส่วนใหญ่คือจะแข็งแรงแล้วก็เห็นหน้าไม้ชัดเจนนะคะ กระถาง 4 นิ้วหลายท่านรับไปก็ อาจจะนะคะต้องใช้ระยะเวลาเนาะบางท่านรับไปไม่มีตู้ หรือว่ายังคงนะคะดูแลไม่เป็นเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเจริญเติบโตสักเท่าไหร่นะคะ เลยหันมาเน้นในส่วนของการทำไม้ 6 นิ้ว 8 นิ้วซะเป็นส่วนใหญ่ อันนี้ก็เป็น 4 นิ้วนะคะที่ลงปลูกไปได้ประมาณนะคะ ประมาณเดือนหนึ่งแหละ จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะคัดไม้ทั้งหมดขึ้นไปใส่กระถาง 6 นิ้วนะคะ ปลูกต่อเนาะให้ได้ขนาดนะคะ แล้วก็โตแล้วก็แข็งแรงถึงจะทำการนำออกมาแบ่งอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของไม้กระถาง 6 นิ้วแม่ค้าจะยกให้ดูหน้าไม้ให้ดูรายละเอียดนะคะ ในแต่ละกระถางกันอย่างชัดเจน ถูกใจกระถางไหนรายการไหนก็จดชื่อจดราคาแจ้งได้ที่เบอร์ 0876115169 เบอร์นี้ก็จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์ทักทายสอบถามรายละเอียดอื่นๆ เพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะจับจองต้นไม้วิธีการปลูกวิธีการดูแลบอนสี สามารถทิ้งข้อความเอาไว้ได้นะคะ ก่อนการไปดูหน้าไม้แม่ค้าขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีค่าจัดส่งแบบเหมาเหมาคุณลูกค้าจะสะดวกแบบโอน หรือว่าจะสะดวกแบบเก็บเงินปลายทาง แม่ค้ามีค่าจัดส่งเหมาเหมาที่ 50 บาท พื้นที่ห่างไกลก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่มนะคะ อัญญาบอนสีอยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น อยู่โซนพื้นที่ภาคอีสาน คุณลูกค้าที่อยู่ภาคเหนือกลางอีสาน จะได้รับต้นไม้ 1-2 วัน คุณลูกค้าที่อยู่ภาคใต้พื้นที่ห่างไกลอาจจะรวมไปจนถึงเขตท่องเที่ยวนะคะ รบกวนรอต้นไม้ตั้งแต่ 3-5 วัน บางพื้นที่ 2 วันก็ถึงแล้วนะคะ ยังไงนานเกินกว่าที่แม่ค้าแจ้งไป แจ้งกลับมาที่อัญญาบอนสีได้เลย เราจะทำการติดตามทวงถามในเรื่องของการจัดส่งให้อย่างเร่งด่วนนะคะ เราใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยทำการส่งด่วนให้แบบ EMS ถูกใจกระถางไหนรายการไหนก็นะคะ รบกวนจดชื่อจดราคาแจ้งกันเข้ามาได้ ฝากนะคะ ฝากอีกหนึ่งเรื่องเนาะรบกวนดู EP นะคะ จด EP ที่อยู่มุมบนขวามือให้กับคุณพ่อค้าด้วยนะคะ เราลงไม้ค่อนข้างที่จะหลาย EP นะคะ จะได้เข้าใจตรงกันเนาะระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะคะ ไปดูหน้าไม้ในแต่ละกระถางกันเลยจ้ะ วันนี้แม่ค้ามาเช้ามากนะคะ เนื่องจากว่าเป็นวันเสาร์ไม่ได้เร่งรีบเพื่อที่จะไปส่งคนน้อยกันนะคะ นี่ตี 5นะคะ ตี 5:30บรรยากาศก็สว่างสลัวสลัวประมาณนี้แล้วนะคะ มาดูกันที่กระถางแรกกัน เขาเป็นไม้ด่างนะคะ ประมาณนี้ให้ดูหน้าไม้ ด้านบนเนี่ยแม่ค้าจะให้ดูภาพรวม ด้านข้างให้ดูไซส์ให้ดูขนาด จะเป็นในส่วนของละอองทราย ก็ถือว่าหน้าไม้สวยมากนะคะ สวยทุกใบเลย ละอองทรายกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา100 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของสุโขทัยนะคะ สุโขทัย2เนาะสุโขทัยใบยาวนะคะ หน้าไม้ประมาณนี้เลย อันนี้เหมือนมีความป้ายๆนะประมาณนี้ มีหน่อมาแล้ว น่าจะอยู่ที่3หน่อนะคะ ประมาณนี้ สุโขทัยกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา100 บาทจ้ะ แม่ค้ามีสุโขทัยมาให้เลือก2กระถางนะคะ ให้ดูหน้าไม้ มีหน่อมาแล้วเช่นกันนะคะกระถางนี้น่าจะอยู่ที่2หน่อ เริ่มมีหน่อมีกอแล้วนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกออยู่ในกระถาง6นิ้วนำไปนะคะ เดี๋ยวยังไงเขาจะเริ่มแตกหน่อเพิ่มขึ้นนะคะ สุโขทัยกระถางที่2ขอที่ราคา100 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของซับพูนผลนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ มีหน่อมาแล้วให้ดูไซส์ซับพูนผลกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา50 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเมืองอุดรนะคะ แม่ค้าขออนุญาตรวบให้เห็นหน้าไม้ ต้นโตมากมีความด่างๆประมาณนี้นะคะ ให้ดูภาพรวม แม่ค้าให้ดูไซส์เมืองอุดรกระถางนี้นะคะ กระถางนี้เนาะแม่ค้าขอที่ราคา80 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของแดงอันดานะคะ แม่ค้าให้ดูความด่างเป็นแดงอันดาด่างนะคะ ประมาณนี้ โทนสีแล้วก็ทรงใบ ให้ดูไซส์ต้นโตมากๆ กระถางนี้แม่ค้าขอนะคะให้พิเศษขอที่ราคา60 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นพรเจ้าสัวหน้าแดงนะคะให้ดูความด่าง ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ด่างประมาณนี้นะคะในส่วนของพรเจ้าสัว กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา70 บาทจ้ะ กระถางนี้นะคะเป็นในส่วนของตับเดือนนะคะลักษณะบอนใบกลมกระดูกสีน้ำตาลเข้มๆเริ่มกัดสีนะคะที่สำคัญเขามีหน่อมาแล้วหนึ่ง ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด เดือนกันยายนกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา60 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นมงคลปฐมนะคะมงคลปฐมด่าง ประมาณนี้ให้ดูหน้าไม้ให้ดูภาพรวม ให้ดูไซส์ ต้นโตมากๆนะคะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา60 บาทจ้ะ มาเช้ามากๆนะคะแม่ค้าจะให้ราคาพิเศษเนาะ เทพสายรุ้งนะคะให้ดูภาพรวม ให้ดูความด่าง มีหน่อมาแล้วหนึ่ง ประมาณนี้ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด เทพสายรุ้งกระถางนี้แม่ค้าให้ที่ราคา60 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะมีชื่อว่าสีสมบูรณ์ลักษณะโตเต็มที่โตเต็มวัยนะคะเขาจะมีสามแฉกสีแดงขอบเขียวนะคะสีแดงสดคล้ายลูกไฟหนึ่งใบจะเหมือนมีลูกไฟอยู่3ลูกนะคะ นี่ใบเขาเริ่มแฉกแล้วนะคะได้อายุใบก็จะเริ่มแฉกไปเรื่อยๆนะคะ สวยมากนะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาด สีสมบูรณ์กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา80 บาทจ้า กระถางนี้เป็นฤาษีโกนธัญญะนะคะเป็นบอนกาบมีแข้งเช่นกันโตเต็มที่โตเต็มวัยนะคะเขาจะกัดขาวกระดูกเขียวสวยมาก ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาดนะคะให้ดูหน้าไม้ ฤาษีโกนธัญญะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา70 บาทจ้า กระถางนี้เป็นในส่วนของรัตนรุ่งโรจน์นะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูความด่าง ด่างประมาณนี้นะคะ มีหน่อมาแล้ว2หน่อ มีหน่อแล้ว2หน่อนะคะอันนี้หน่อของเขาเนาะ หลอดใหม่นะคะหลอดใหม่ด่างมาสวยมากนะคะ ให้ดูไซส์เนาะ ต้นโตๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP เช้าของแม่ค้านะคะให้พิเศษเนาะรัตนรุ่งโรจน์กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา80 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นออมนาคนะคะลักษณะ ใบจะเป็นรูปหัวใจนะคะกระดูกสีเขียวเข้ม มีจุดแดงจุดชมพูแบบนี้ ให้ดูใสมีหน่อมาแล้ว2หน่อ ต้นโตมาก ออมนาคกระถางนี้ขอที่ราคา80 บาทจ้ะ กระถางนี้นะคะ เป็นรวยล้นฟ้าซึ่งมีอีกหนึ่งติดไปนะคะต้นที่ติดนี่แม่ค้าไม่มั่นใจ ให้ดูภาพรวม ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะ ต้นนี้ถือว่าแม่ค้าแถมไปแล้วกันเนาะแม่ค้าให้ราคาที่รวยล้นฟ้านะคะ ขอที่ราคา80 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นลูกไม้นะคะลูกไม้เปลือกด่างๆนี่เลยนะคะ สวยแล้วก็นะคะโทนสี ต้นเดียวกันนะคะอันนี้คือ มีความหลากหลายมากนะคะอันนี้คือหน่อของเขาเนาะต้นแม่เขาจะด่างๆเปิดๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูใบใหม่ ใบใหม่เหมือนเขาจะด่างเหลือง หรือเปล่าประมาณนี้นะคะอันนี้คือหลอดใหม่ หลอดใหม่ของต้นแม่อันนี้เป็นหน่อ แม่ค้าแอบดูก่อน น่าจะมีอยู่หนึ่งหน่อนะคะ ประมาณนี้เลย ลูกไม้กระถางนี้แม่ค้าจะให้พิเศษนะคะ EP เช้าวันเสาร์ขอที่ราคา80 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นพรพระร่วงนะคะให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด มีหน่อมาแล้ว ด้านล่างเป็นหน่อของเขา มี2ต้นกับอีกหน่อเล็กนะคะประมาณนี้เนาะ พรพระร่วงกระถางนี้ขอที่80 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นรัตนสินนะคะบอนเขียวป้ายแดงมีจุดขาวเล็กๆกระจายทั่วใบนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ มีหน่อมาแล้วหนึ่ง ให้หน่อมาแล้วเนาะรัตนสินกระถางนี้แม่ค้านะคะขอที่ราคา90 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของวังพิกุลนะคะเป็นบอนด่าง แม่ค้าให้ดูหน้าไม้มีอยู่2ต้นใน1กระถางนะคะ ให้ดูภาพรวม วังพิกุลกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา100 บาทจ้า บอนทรงสวยสายหวานนะคะกระดูกเข้มๆแบบนี้เป็นในส่วนของสาวขอนแก่น ยิ่งโตยิ่งสวยใบแข็งใบหนานะคะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยแม่ค้าให้ดูภาพรวม มีหน่อมาแล้วนะคะมีหน่อมาแล้ว2 ประมาณนี้ ในส่วนของสาวขอนแก่นกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 120 บาทจ้ะ โปรบอนใบกลมด่างกระถางนี้กันนะคะ เป็นในส่วนของงามวงวาน แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาด จัดส่งทั้งกระถาง งามวงวานกระถางนี้นะคะแม่ค้าจัดโปรให้ ขอที่ราคา 60 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นรักแท้นะคะ นี่เลย โทนสีเขียวมิ้นท์อมชมพูนะคะ ชมพูพาสเทล สายสว่างนะคะ ให้ดูภาพรวม ใบเขาจะดกจะหนามากๆนะคะ รักแท้กระถางนี้แม่ค้าก็มีจัดโปรให้นะคะ ในส่วนของคลิปนี้แม่ค้าโปรให้ในราคาพิเศษเนาะ ขอที่ราคา 60 บาทจ้ะ กระถางนี้ต้นโตมากนะคะ แม่ค้าให้ดูด้านข้างก่อน ให้ดูฟอร์ม เป็นในส่วนของรัตนมณีนะคะ โทนสีแดงอมส้มแบบนี้ สวยมากนะคะ ยิ่งกัดสี ยิ่งสดจะยิ่งเข้ม ให้ดูภาพรวม มีหน่อมาแล้วนะคะ น่าจะ 1 หรือ 2 หน่อประมาณนี้นะคะ รัตนมณีกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 150 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของรุ่งสุรีนะคะ แม่ค้าให้ดูภาพรวม ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาด ต้นโตมากๆ รุ่งสุรีกระถางนี้ขอที่ราคา 70 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของปลายฝนนะคะ แม่ค้าให้ดูภาพรวม ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ ต้นโตมากๆ ปลายฝนกระถางนี้ขอที่ราคา 80 บาทจ้า กระถางนี้เป็นในส่วนของบัวชมพูนะคะ แม่ค้าให้ดูภาพรวม แจ้งตำหนินะคะ ใบนี้เดี๋ยวอาจมีทิ้งใบไปนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเขาทิ้งใบแบบนี้เนาะ ช้ำน้ำเนี่ยแม่ค้าก็จะตัดออกนะคะ แต่อันนี้แม่ค้าแจ้งคุณลูกค้าไว้ก่อนนะคะ กระถางนี้แม่ค้าจะให้พิเศษนะคะ ให้ที่ราคา 60 บาทนะคะ ในส่วนของบัวชมพูกระถางนี้ กระถางนี้เป็นมณีวาสนานะคะ ให้ดูภาพรวมมีหน่อมาแล้ว ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาด มณีวาสนากระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 60 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ เริ่มกัดจุด เริ่มสีสว่างขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นในส่วนของเจ้ากรุงอังวะ มีอยู่ 2 ต้นกับอีก 1 หน่อนะคะ รวมกันก็จะเป็น 3 ต้นเนาะ เป็นไม้ฟอร์มกอแล้วนะคะ เจ้ากรุงอังวะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 80 บาทจ้า กระถางนี้เป็นสาวนครสวรรค์นะคะ ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาด นี่เลยนะคะ ด่างๆ เปอะๆ ประมาณนี้ ไซส์ประมาณนี้เลย สาวนครสวรรค์กระถางนี้แม่ค้าให้ที่ราคา 70 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของมณีสัตบรรณนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูหน่อของเขานะคะ หน่อเขาสวยมาก หน้าไม้ประมาณนี้ ในส่วนของมณีสัตบรรณกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 80 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นสิริโชคนะคะ เป็นบอนโชว์กระดูก ให้ดูภาพรวม ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาด สิริโชคกระถางนี้ขอที่ราคา 80 บาทจ้ะ กระถางนี้บอนใบกลมลายปลาคาร์ฟนะคะ ใบกลมบล็อก โทนเขาออกจะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ อมชมพูอ่อนๆเนาะ มีชื่อว่าสมประสงค์นะคะ นี่เลย สมประสงค์กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 70 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบางใหญ่นะคะ แม่ค้าให้ดูภาพรวม มีหน่อมาแล้วนะคะ มีหน่อมาแล้วสองเนาะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด บางใหญ่กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 80 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นซับพนมนะคะ เป็นบอนโทนสีม่วงอมชมพู บอนโชว์กระดูก แล้วก็ทรงใบเขาจะสวยมีเสน่ห์มากๆนะคะ ให้ดูภาพรวมให้ดูไซส์ ซับพนมกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 100 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ ให้ดูหน้าไม้ นี่มีความด่างที่กาบ มีหน่อมาแล้วนะคะ มีหน่อมาแล้วสอง ประมาณนี้เนาะ หลวงปู่สิทธิ์นะคะ หลวงปู่สิทธิ์กระถางนี้แม่ค้าให้ที่ 60 บาทจ้า กระถางนี้เป็นเพชรจอมทองนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาด ให้ดูภาพรวม เพชรจอมทองกระถางนี้แม่ค้าจะให้ที่ราคา 70 บาทจ้ะ ชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปสายลุ้นเนาะ กัดสีกัดลายนะคะ เขาจะออกเป็นโทนสีชมพูทั่วใบนะคะ มีสองต้นในหนึ่งกระถาง ชมพูทวีปกระถางนี้แม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละ 50 บาทจ้ะ สำหรับกระถางนี้นะคะ เป็นเจ้าจักรพรรดิด่างสวยมากนะคะ ด่างสวยทุกใบเลย ให้ดูภาพรวมนะ ที่สำคัญให้หน่อมาแล้วนะคะ ด้านล่าง อันนี้เป็นหน่อของเขานะคะ หน่อเขาก็สวยมาก หลอดใหม่ หลอดใหม่เหลืองมาเลยนะคะ มีความด่างเหลืองชัดเจนมาก เจ้าจักรพรรดิกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 150 บาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของปราสาททองนะคะ สีสวยสีเข้มนะคะ ให้ดูภาพรวม ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาด ปราสาททองกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 100 บาทจ้า กระถางนี้จะเป็นหริภุญชัยนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูภาพรวมเป็นบอนโชว์กระดูกกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะหริภุญชัยเนี่ยเป็นไม้เก่าไม้โบราณ มีหน่อมาแล้ว2หน่อ ประมาณนี้ หริภุญชัยกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา100 บาทจ้า เดี๋ยวแม่ค้าคัดศิลาเพชรนะคะมาจัดโปรให้เนาะ ศิลาเพชรต้นแม่เขานะคะจะมีความด่างนะคะ กัดสีกัดลายมาจะเป็นสีชมพูสวยมากนะคะมีความด่างๆขาวๆเปลือะๆเนาะแม่ค้ามองว่าเขาสวยแปลกดีนะคะต้นแม่เขาแผลงด่างเนาะ หน้าชมพูแบบนี้นะคะในส่วนกระ สำหรับศิลาเพชรนะคะกระถางที่1กระถางนี้เลยแม่ค้าให้ที่ราคา80 บาทจ้ะ ศิลาเพชรกระถางที่2นะคะหน้าไม้ประมาณนี้ หลอดไหมเขานะคะหลอดไหมเข้มมาแล้วเนาะสวยมาเลยนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ศิลาเพชรกระถางที่2ขอที่ราคา80 บาทจ้ะ ศิลาเพชรกระถางที่3นะคะแม่ค้าให้ดูเฉดสีให้ดูโทนทรงใบ ให้ดูไซส์นะคะกระถางที่3แม่ค้าขอที่ราคา80 บาทเช่นกันจ้า ในส่วนของ EP นี้ก็ต้องขออนุญาตนะคะจบการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงเจอกันกับอัญญาบอนสี สวัสดีจ้า